ถ้าพูดถึงความหรูหราในวงการคีย์บอร์ดนะครับ หลายๆคนก็จะนึกถึงพวกคีย์บอร์ดแพงๆ ใช่ไหมคีย์บอร์ดพรีเมียมอะไรเงี้ยที่แบบว่าราคาประมาณ 6-7 พันถึงหลักหมื่นกันอะไรเงี้ยครับผมหรือว่าถ้าลึกไปกว่านั้นก็คือสาย custom keyboard นะครับที่ว่าซื้อส่วนประกอบต่างๆ มาประกอบคีย์บอร์ดกันเองเลย แต่ถ้าเกิดเป็นมือสมัครเล่นนะครับ มือสมัครเล่นที่อยากได้ความหรูหรา ความพรีเมียมมาอยู่บนคีย์บอร์ดเราโดยที่ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรมันมาก ผมว่าผมเจอแล้วฮะ Keycap Ceramic ครับผมจาก Cerakey ฮะ ตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Dragon Novelty Ceramic Keycap Set นะครับผม ก็คือเป็น Keycap ลายมังกรนะฮะ เสริมฮวงจุ้ยด้วยนะครับ ในทางความเชื่อของจีนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดในการทำงานเนี่ยนะฮะ มีมังกรอยู่ด้วยเนี่ย ก็จะช่วยเสริมบารมีเสริมราศีของเราได้นะครับผม และตอนนี้เขาก็มีเป็น keycap แล้วนะครับ ที่เป็น keycap รูปมังกรแบบนี้ ขอบอกเลยว่าสวยพรีเมียมมากและมีดีกว่าความสวยด้วย เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเปิมจากช่อง POLYPIG นะครับผมวันนี้ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ เราอยู่กับ Cerakey นะครับ Dragon Novelty Ceramic Keycap Set นะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการยกระดับ Mechanical Keyboard เนี่ยไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับผมความพรีเมียมของมันเนี่ยสวยมากเลยนะครับ เรามาดูที่กล่องกันเลยดีกว่า ของผมที่ได้มานะครับจะเป็นเซต AB นะฮะเซต AB คืออะไรเซต AB คือสำหรับคีย์บอร์ด TKL 10 Keyless นะครับก็จะให้มา 3 กล่อง ก็จะมีตัวกล่อง product หลักนะครับ จะเป็นอันนี้ หน้ากล่องก็จะสวยงามพรีเมียมมากนี่ก็จะเห็นเป็นลายมังกรเลยนะครับผมสวยฉลุน่าเก็บสะสมมากนะครับ ด้านหลังก็จะมีอย่างนี้ ก็จะเป็นที่เขาบอกตัวสีนะครับ ตัวนี้จะเป็น Indigo White Dragon นะฮะแล้วก็จะมีเป็นข้อมูลเล็กๆ น้อยๆนะครับ อย่างเช่น เอ้ย ตัวโปรไฟล์เนี่ยเป็น Cherry Profile นะ เข้ากับสวิตช์ MX นะครับผม Material เป็นเซรามิกนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่ผลิตนะฮะ ตัวนี้มาจากฮ่องกงนะครับผมนี่ แล้วก็มีโลโก้แบรนด์นะครับ Cerakey กล่องสวยมากเป็นพิมพ์ลายนูนต่ำแบบพรีเมียมมากเลยอะแค่กล่องนะครับ มันก็จะมีกล่องเสริมอีก 2 อัน อย่างที่บอกไปว่าผมเป็นเซต AB ก็คือตัวนี้กล่องเซต A นะครับ ถ้าพลิกดูด้านหลังนะครับ ข้างในก็จะเป็นปุ่มตัวหนังสือ แล้วก็ตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันประมาณนี้นะฮะ ส่วนเซต B ก็คือจะเป็นพวกปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ที่เหลือนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกปุ่มที่เราต้องใช้งานบนคีย์บอร์ดอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็จะมีอีกเซตหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเซต ABC ก็คือจะเป็นตัวหนังสือนะฮะ ตัวปุ่มฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็ปุ่ม numpad นะครับผม ซึ่งราคาก็จะ diff กันประมาณหนึ่ง อย่างตัวเซต AB เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 137 เหรียญ ก็อยู่ประมาณแบบ 4,500 4,600 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแต่ค่าเงิน ส่วนตัวเซต ABC นะครับสำหรับคนที่ใช้ numpad ด้วยเงี้ยก็อยู่ที่ประมาณ 155 เหรียญก็อยู่ประมาณสักประมาณ 5,000 กว่าบาทนะฮะซึ่งก็ส่งตรงมาจากฮ่องกงเลยใช้เวลาส่งประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับผมถ้าเกิดใครที่อยากได้กันนะฮะทีนี้ครับเรามาดูตัว Keycap กันบ้างดีกว่านี่นะฮะให้ดูใกล้ๆครับผมหันไฟใส่ให้ป้ามนี่สวยมากนะฮะคือมันสามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นปุ่มแบบปุ่มสีขาวก็ได้แล้วก็เอาตัวฟังก์ชันต่างๆเป็นสีน้ำเงินก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็นสีอื่นก็ได้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ผมเลือกมาเป็นสีน้ำเงินล้วนเลยนะครับนี่ซึ่งตัวผิวสัมผัสเนี่ยก็จะมีความเงาแบบเซรามิกเลยตัวนี้นะครับวัสดุเป็นอลูมินาเซรามิกนะครับมันคือเซรามิกที่แข็งแรงทนทานมากรองจากเพชรแค่นั้นเองก็คือพอเพชรปั๊บมาที่อลูมินาเซรามิกตัวนี้เลยนะฮะซึ่งตัว keycap เนี่ยเขาก็มีความหมายนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นตัวขามังกรนะครับเท้ามังกรที่คีบลูกแก้วต่างๆนะฮะจะมีคำว่า Dragon ตรงนี้เป็นรูปเมฆต่างๆตัวนี้ก็จะเป็นหัวมังกรนะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสายลมก้อนเมฆต่างๆนะฮะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นขามังกรเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเหมือนเป็นเกล็ดมังกรนะครับตรงปุ่ม Escape ตรงนี้นะฮะนี่ไล่มาสวยเลยทีเดียวนะครับสวยงามมากนะฮะแล้วผิวสัมผัสเนี่ยคือถ้าเกิดเคาะไปเนี่ย เป็นเซรามิกจริงๆนะครับผมแล้วเขามายึดกับตัวสวิตช์คีย์บอร์ดได้ยังไงผมแกะให้ดูนะฮะ1อัน แกะไม่ออก นี่นะครับผมแกะให้ดู2อันก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นตัวผิวข้างบนเนี่ยตัวโครงเนี่ยข้างบนเนี่ยกระดองมันเนี่ยเป็นเซรามิกเลยนะฮะตัวนี้เป็น Cherry Profile นะครับผมแต่ตรง stem เนี่ยก็คือตรงแกนที่ใช้ยึดกับสวิตช์เนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบ ABS ด้วยนะครับผมก็คือเสริมความแข็งแรงได้ดีเลยทีเดียวถามว่ามันมีข้อสังเกตไหมมีครับผมคือเราพูดกันตรงๆว่ามันต้องแลกกันมามันไม่ใช่ข้อเสียแต่ว่ามันเป็นคุณสมบัติที่ต้องแลกกันมาแล้วกันก็คือว่าผิวเซรามิกเนี่ยจะมีความเงามันเงานะครับสิ่งที่ตามมาก็คือรอยนิ้วมือแล้วก็คราบมันต่างๆนะครับที่จะติดจากนิ้วเราเนี่ยไปที่ปุ่มซึ่งมันจะมองเห็นง่ายมากเนี่ยถ้าเกิดผมจับแค่แป๊บเดียวเนี่ยเห็นว่ามันจะเริ่มมองเห็นแล้วมันจะเริ่มแบบขุ่นๆมัวๆแล้วถ้าเกิดผมเอานิ้วแตะลงไปเนี่ย นิดๆหน่อยๆอ่ะนิดๆหน่อยๆก็เลอะแล้วนะครับผมซึ่งมันก็ต้องแลกกันมาเพราะว่าผิวมันค่อนข้างเงามันนะครับผมแล้วก็ดูด ไขมันที่นิ้วเราพอสมควร feeling อย่างแรกที่สัมผัสได้เลยก็คือว่าเวลาเราพิมพ์ลงไปเนี่ยนะครับมันจะเย็นนิ้ว มันจะเย็นนิ้วแปลกมากอันนี้เป็น feeling ที่แปลกมากผมไม่เคยเจอแล้วมาเจอไอเนี้ยคือถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ผมเอาไมค์เข้ามาใกล้ๆนะ ต้องบอกก่อนว่า feeling การพิมพ์เนี่ยมันจะแน่นขึ้นนะครับด้วยตัว Keycap Ceramic เนี่ยมันมีน้ำหนักนะครับน้ำหนักมากกว่าพลาสติก Keycap ทั่วๆไปนะครับผมด้วยความที่เป็นเซรามิกซึ่งมันจะทำให้มีความหน่วงในการพิมพ์มากขึ้นแล้วก็ทำให้แรงต้านที่กลับขึ้นมาที่นิ้วเราเนี่ยมันนุ่มนวลขึ้นมันดีขึ้นนะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเสียงผมขอเคลมก่อนว่าผมไม่ได้เป็น expert ทางด้านการแต่งคีย์บอร์ดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่พอเห็นตัวเนี้ยแล้วอะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันสวยจริงๆมันพรีเมียมจริงๆผมให้ดูจากกล้องนี้ใกล้ๆดีกว่านี่สวยงามมากนะครับมาทำให้คีย์บอร์ดแบบสมมติถ้าเกิดคุณซื้อคีย์บอร์ดที่แบบไม่ได้แพงมากใช่ไหมแล้วอยากได้ feeling การพิมพ์ที่ดีๆตัวเนี้ยคือมอบให้ได้เลยนะฮะ ถามว่ามีข้อควรระวังไหมถ้าเกิดซื้อรุ่นนี้มีอยู่ครับอย่างแรกเลยคือไม่มีภาษาไทยนะครับใครที่ติดพิมพ์ภาษาไทยคีย์บอร์ดที่เป็น layout ภาษาไทยเนี่ยจะไม่มีคีย์บอร์ดภาษาไทยให้เลือกนะครับผมจะมีแค่ ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ชินการพิมพ์สัมผัสก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดใครติดคีย์บอร์ดภาษาไทยเนี่ยผมมองว่าผมพูดตรงๆเลยไม่แนะนำนะครับผมไม่อยากให้คุณเนี่ยไปซื้อสติกเกอร์ภาษาไทยมาแปะ ตรง keycap นี้นะครับมันทำให้เสียความสวยงามไปพอสมควร แต่ถ้าอยากใช้ฝึกได้นะครับผมบางทีมันเป็นแค่ความเคยชินนะครับผมว่าเอ้ยเราชินในการใช้งานคีย์บอร์ดที่มีสติกเกอร์ภาษาไทยแต่พอเราพิมพ์จริงๆอ่ะพิมพ์ไปเรื่อยๆอ่ะเอ้ยเราจำได้นะเราจำได้ว่าสระตัวไหนไปอยู่ตรงปุ่มไหนอยู่แล้วอะไรเงี้ยจริงๆเราจำได้นะครับผมถ้าเกิดคุณใช้งานคีย์บอร์ดเยอะๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยตรงนั้นก็เป็นปัญหาที่แก้ไขได้ อีกอย่างนะครับก็คือตัว Space Bar นะครับผมตัว Space Bar นี้นะครับจะเห็นว่าผมบอกไปว่าตัว Keycap ตัวนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักซึ่งพอมันมีน้ำหนักเนี่ยบางทีสวิตช์เราอ่ะมันมีแรงไม่พอที่จะดันตัวนี้ขึ้นมานะฮะแต่ทาง Cerakey ถ้าเกิดคุณซื้อมาเนี่ยในแพ็กเกจเขาจะมีสวิตช์ของเขาแถมมาให้เอาไว้เปลี่ยนสำหรับพวกนี้แหละ ปุ่มใหญ่ๆที่แบบว่ามันมีแรงไม่พอนะครับแรงของสวิตช์มีไม่พอที่จะดัน keycap ขึ้นมาอะไรเงี้ยทาง Cerakey เขาแก้ปัญหานี้ด้วยการแถม keycap มาให้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ดีเลยทีเดียวนะฮะอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือผมมองว่าถ้าเกิดใครที่ ใช้คีย์บอร์ดในห้องที่มืดๆห้องทำงานที่แสงน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็คุณใช้คีย์บอร์ดที่แบบมี RGB แล้วให้ RGB มันลอดผ่านตัวหนังสือขึ้นมาอะไรเงี้ยแบบโอ้ยฉันเลือกคีย์บอร์ดอย่างดีเลยเลือกแบบฉลุตัวหนังสือให้มันมีแสงทะลุขึ้นมาอะไรเงี้ย อันเนี้ยอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นเซรามิกอ่ะมันไม่สามารถที่จะให้แสงลอดได้อยู่แล้วแต่ว่าช่องว่างระหว่างปุ่มเนี่ยนะครับมันมีมากพอที่จะให้แสง RGB เนี่ยลอดขึ้นมานะครับผมให้เห็นเป็น ช่องแบ่งปุ่มต่างๆได้ คือในมุมนึงมันก็เพิ่มความสวยงาม และอีกมุมนึงก็คือมันทำให้เรารู้ด้วยว่าแต่ละปุ่มมันอยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าเกิดเราพิมพ์ในที่ที่มันมืดมากๆนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่ารีวิวคลิปเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแปลกใหม่มากนะครับ ผม ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับผมคือผมไม่ได้เป็นเซียนคีย์บอร์ด mechanical อะไรขนาดนั้นหรอกฮะไม่ได้โมอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเป็นคนที่ชอบใช้ mechanical keyboard แล้วพอมาเจอ feeling แปลกใหม่แบบเนี้ยเอ้ย มันก็ดีเหมือนกันนะครับผม ใครที่สนใจก็สามารถกดสั่งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับผมกับทางเว็บไซต์ ขอบคุณทาง Cerakey ด้วยนะครับที่ส่ง Keycap ตัวนี้มาให้นะฮะ สามารถสั่งซื้อกันได้นะฮะ รอไม่นานครับผม รอไม่นานจริงๆ ไม่นานเกินรอฮะ ใครอยากได้ Keycap นะครับที่ผสมงานศิลปะแบบคลาสสิกแบบดั้งเดิมเข้าไปอะไรเงี้ย แนะนำเลยครับกับ Dragon Novelty Ceramic Keycap จาก Cerakey ฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยฮะ สวัสดีครับ